สวัสดีค่ะเดี๋ยวมาทำไอติมค่ะ
มีอะไรบ้างคะ มีนมอะไรคะ
มียาคู มียาคูอีก
มีอะไรคะ
มีช็อกโกแลต
มีนมอะไรคะ
นมแดง
มาทำมีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวก็มี
อุปกรณ์
ให้อะไรไอติมค่ะ
โอเคเดี๋ยวแม่เอามานี้ก่อน แม่ตัดให้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมา จะ เริ่มกันนะ
อ่า เดี๋ยวแม่
เทตรงไหน
โอเคอันนี้เลยค่ะ
นี่เหรอ
ใส่อีกนิดค่ะอีกนิดนึง โอเคใส่อันนี้ค่ะใส่อันนี้ก่อนค่ะ โอเค จะใส่อันนี้ให้เต็มนะคะ
เดี๋ยว ดูนี่มันฉายเต็มนิดเดียวอะ
โอเคค่ะอีกนิดนึงค่ะ พอดีค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเฉียบแล้วไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ต่อไปนม
นม
ทำอะไรคะ นมแดงนะคะ
<laughs>
ใส่นี้ค่ะ วางหกค่ะ บีบค่ะ บีบอีกนิดค่ะ ข้างนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะหมดอย่างหมดแล้ว ต่อไปเป็นรสนะคะ ไม่ชิมค่ะไม่ชิมในนั้นค่ะ มีรสอะไรคะ
รสช็อกโกแลต
ค่ะไม่ชิมในนั้นค่ะ
โอ้
อีกนิดค่ะ โอเค
ร้อนเลย
โอเค
เดี๋ยวก็ไปต่อชิบไม้ค่ะ
ชิมไม้เฉยเลยค่ะ Where do you do
แหวก
พิงมา วางเลย วางค่ะ
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้
โอเค แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเริ่มมาจะใช้ตู้เย็นนะ
เดี๋ยวใช้เสร็จก่อนค่ะ
ใช้ตู้เย็นนะให้มันแข็งๆ ไม่ต้องหยิบเราเดี๋ยวหนูหยิบเอง
ค่ะ โอเคค่ะ
ที่เทมันจะร้อนเลยนี่มันจะไม่ร้อน
ค่ะ โอเค บอกสิขั้นตอนต่อไปเอาไปทำไมคะ
เดี๋ยวไปใช้ตู้เย็น
โอเคค่ะ จบการรีวิวเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
จบการรีวิวยัง
จบการรีวิวค่ะ
บ๊ายบาย
บาย